เมื่อเรานั้นได้ก้าวเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว นั้นแปลว่าเราจะได้เจอกับสังคมใหม่ และสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อน เพราะทุกคนนั้นมาจากหลากหลายสถานที่ และนิสัยที่แตกต่างกัน ทำให้จำเป็นที่เราต้องปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดในขณะที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย อย่างกิจกรรมแรกที่ต้องเข้าร่วมคือ Freshy เป็นกิจกรรมรับน้องที่ทุกมหาวิทยาลัยต้องมีอย่างแน่นอน และแน่นอนทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะมนุษยศาสตร์ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยมีชื่อว่า HM Freshman College 2024 สำหรับนักศึกษาใหม่ได้มาทำความรู้จักกับเพื่อนหรือรุ่นพี่ บรรยากาศในงานจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ในช่วงเช้าจะมีการแสดงโชว์ และกิจกรรมที่ให้นักศึกษาทำร่วมกันกับคณะอาจารย์ และต่อมาในช่วงบ่ายมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ตามความเชื่อเป็นพิธีกรรมที่จะช่วยส่งเสริมพลังใจให้เข้มแข็ง และมีการผูกข้อมือ กิจกรรมต่อไปจะเป็นการเปิดตัว HM Ambassador 2024 เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ที่มีความมั่นใจ ช่างคิด ช่างพูด เป็นตัวของตัวเอง และกล้าแสดงออกขึ้นมาบนเวที เพื่อแสดงความสามารถและไหวพริบในการตอบคำถามภายในเวลาที่กำหนด และต่อจากกิจกรรมนี้จะเป็นสิ่งที่น้องๆ ตั้งหน้าตั้งตารอคอย นั่นก็คือคอนเสิร์ต มีศิลปินมากความสามารถอย่างวงเนปวัน วงไวท์ทรัฟเฟิล และเก่งทัชยะ เป็นบรรยากาศที่น้องๆ ได้สนุกเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง เสียงดนตรี